สวัสดีค่ะ เราจะมาแปลงร่างเนคไทของสามีของดิฉันเองค่ะ ให้เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมเนคไทที่เขาไม่ใช้แล้วนะคะ ประมาณ4เส้นนะคะ แล้วก็ผ้าซับในค่ะ หลังจากนั้นเราก็ชำแหละเลย ออกมาเป็น4เส้น เย็บต่อกันนะคะ 4เส้นต่อกัน 4ผืนค่ะ ค่ะ เราก็ต้องมีการปักหมุดนะคะ เอาเข็มหมุดยึดไว้ก่อนที่จะเย็บนะคะ ก็เย็บให้เป็นแนวตรงค่ะ เพราะว่ายังไงแล้ว เนคไทนั้นเขาก็ใช้มาตรฐานความยาวเท่าๆกันนะคะ ซึ่งคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปตัดอะไรมากมาย ลุยเลยค่ะ เย็บนะคะ เมื่อเราเย็บแล้วนะคะ เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อกัน4ผืนเลยค่ะ เรียงตามสีที่เราคิดว่าเราอยากจะได้สีที่เราชอบมากน้อยแค่ไหนนะคะ ออกมาให้มันเป็นกระเป๋าที่สวยงาม ในระหว่างที่เย็บก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเนคไทนั้นบางผืนเขาก็เป็นเส้นไหมเส้นด้ายที่อาจจะมีการรุ่ยแล้วก็ เป็นอุปสรรคในการเย็บนะคะ นั่นไงคะ เราได้4ผืนเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้น เราก็ มาดูด้านในค่ะ เราเย็บเรียบร้อยไหม ถือว่าเรียบร้อยนะคะทุกคน พอถือว่าเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปรีดค่ะ ให้มันเรียบๆ แล้วเราก็มาเย็บ ให้เป็น กระเป๋า มาเย็บให้เป็นกระเป๋านะคะ มาเย็บให้เป็นกระเป๋า แล้วก็เย็บมุมที่เป็นมุมแหลม 2ด้าน โดยว่างเว้น 2มุมที่เหลือค่ะ ไว้ตรงกลาง ใจเย็นๆนะคะ อย่างงนะคะ บางครั้งมือใหม่นี้อาจจะงงได้นะคะ ตรงกลางเราจะไม่เย็บนะคะ เราเย็บ2ข้างเว้นวรรคไว้นะคะ ให้มันมีช่องโหว่ตรงกลางค่ะ นึกถึงสามเหลี่ยม แล้วก็มีช่องโหว่ตรงกลางนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้เราดูแล้วนะคะ มัน พร้อมแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ไงคะ มีช่องโหว่ตรงกลาง เพื่อนๆคะ ตรงนี้เราก็เย็บให้มี รอยต่อของเส้น รอยเย็บเนี่ยนะคะ ให้ชนกันนะคะ แล้วเราก็จะใช้ความสามารถของเราโดยใช้เข็มหมุดปักนั่นเอง เอาละค่ะ ให้กำลังใจกันนะคะ เราจะเย็บเป็นแนวตรงแล้วค่ะ ทีนี้ก้นกระเป๋าเราจะสวยงาม จะออกมาเป็นยังไงนะ ลองดูค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ เพื่อนๆถ้าสงสัยนะคะ ก็ลองผิดลองถูกไปค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผ้าที่ไม่ใช้แล้ว เราลองมาเย็บใช้ก่อนนะคะ นี่ไงคะ เราได้ก้นกระเป๋าที่สวยงามแล้วค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาตกแต่งปากกระเป๋าอีกสักหน่อยนะคะ ให้มันมีความตรงหรือว่าความยาวแล้วก็ความเท่าๆกันนะคะ มาคะ เห็นไหมคะ ก้นกระเป๋า แหมพอดีจริงๆเลยนะคะว่า จัดสีสันให้มันสวยงาม พอดีจริงๆเลยค่ะ นี่ไงคะ ก้นกระเป๋าสวยงามนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อหาเลย ที่ไหนเลย ใช้เนคไทของสามีนี่แหละค่ะ ดีที่สุด เขาไม่ใช้แล้ว เยอะมากนะคะ แล้วเราก็มาเย็บซับในการที่ตัดผ้าเท่ากันกับ ตัวเนคไทที่เราเป็นผ้านอกนะคะ ทีตัวนี้จะเป็นผ้าซับในค่ะ ผ้าซับในของกระเป๋า นะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ ใช้ด้านถูก ชนด้านถูก แล้วก็เย็บในด้านผิดนะคะ ว้าว นี่ไงคะ ด้านผิดนี่เอง นะคะ ไม่ยากเลย เราเย็บขอบกระเป๋าด้านบนค่ะ เย็บไปเลย แต่เทคนิคก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ในระหว่างตะเข็บของผ้าซับในนั้น เราจะต้องเย็บเว้นวรรคไว้ เพื่อที่เราจะกลับผ้าของตะเข็บ ผ้าซับในนั่นเอง เห็นไหมคะทุกคน เห็นช่องโหว่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะมาฝากทุกๆท่าน เอาละค่ะ ต่อไปจะเป็นการ ดูความเรียบร้อยนะคะ จากของเรานี่ก็สามารถเข้าถอดออกได้นะคะ คราวนี้นะคะ เราก็มากลับผ้าค่ะ กลับให้มันเป็นกระเป๋าในรูปทรงที่เราต้องการ ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่พื้นฐานง่ายๆสำหรับคนที่เย็บกระเป๋าที่มีผ้าซับในนะคะ สวยไหมคะ เห็นไหมคะ ขนาดเท่าๆกัน ว้าว ทำได้ยังไงนี่ แม่หนิงจริงจัง มาดามสายเฮล โอ้โห สวยงามจริงๆค่ะ ชมตัวเองเลย นี่เห็นไหมคะ คิดว่าน่าจะเอาด้านนี้เป็นด้านที่เป็นด้านโชว์นะคะ เพราะว่ามันมีริ้วสวยงาม และแล้วเราก็ตกแต่งด้วยลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ที่ขอบนะคะ ได้ลูกไม้ที่ขอบแล้ว คราวนี้ล่ะ โอ้ ได้เป็นกระเป๋าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไว้ใส่ของไปซื้อที่เซเว่นได้เลย ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ส่วนหูกระเป๋านะคะ ก็ใช้หางเนคไทที่เหลือนะคะ มาทำเป็นหูกระเป๋า ไม่ยากนะคะ ไม่ยากค่ะทุกท่านนะคะ DIY เนคไทสามี เสร็จเรียบร้อยทุกประการ เย้